โอ้ ปอมหนึ่งผมใส่ไว้นี่เสียอู้เห็นแล้วครับพูนครับ อยู่ไกลมันครับ ครับหลังนี้มีอาการนะครับจม หลังนี้ปอมเสียคือกันครับ หลังแหลกปอมเสียเลยครับ อู้อยู่ครับอยู่ มันครับ อุ้ยครับมีอาการเลยครับคุณ ปอมนี่ก็ดึงไปทางใดเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวหาก่อนครับปอมเสียครับ อู้อยู่ครับ สวัสดีครับหาอยู่หากินทินล่าสีครับ มื้อนี้ก็มาครับ เบ็ดปอมมือเก่านะครับ เหยื่อบักหอยนะครับเหยื่อบักหอย บ่มักก็ได้มักก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเฮามักชูรสรสดีนี่สิเฮ็ดให้หัวหอยนิ่มครับก่อเบ็ดง่ายนะครับ ครับถ้าบ่มักหัวหอยก็เสียงแข็งก่อเบ็ดยากแหน่จักหน่อยครับ ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ ผมจะพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากข้ามไปดูนะครับตอนนี้มีน้ำแล้วครับ ข้ามไปนี่ก็ เขามากก็สีย่างเขาไก่เตอเพื่อกันครับ วันนี้ก็มาพ่านโคครับพ่านโคครับย่าย่านะครับ พ่านโคกำลังแลนมาหอดแล้วโค โค <laughs> แล้วเมื่อยบ่ลูกอืม ย่า ก็หาใส่น้ำปลาผือนะครับเดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกผมสิได้ไปเปิดแม่จี้ซ่อนนะครับถ้าเปิดบ่ได้ผมอาจจะใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับหาปลาดุกแน่ครับ ขึ้นใส่น้ำหอมนะครับถ้าใส่น้ำ กุดน้ำหยังปลาขึ้นหมดนะครับปลาดุกปลาดุกปลาเค็งขึ้นไปสูงหมดแล้วแต่ว่าปลาคอนี่ ย่างหลายนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับเขา อ่าปักเบ็ดเหยื่อโฟม <laughs> ปักเบ็ดเหยื่อหอยครับเบ็ดปลอมน้ำกันนะครับ ครับขามมาอีกฝั่งแล้วครับ ยางหมุนมานะครับ ครับ เบ็ดนี่เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ดข้างผู้นุ่มนะครับรหัสหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ เบอร์สิบไอเบอร์สิบที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ครับเกาะ หัวอ่อนนะครับหัวหอยที่อ่อนดีครับหอยหมัก ครับ ปักเบ็ดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะครับ ผุนครับฟังผุนนะครับที่ว่า ผมใส่นะครับ ไกลๆผุนนะครับ ครับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ ฝูงนกเป็ดน้ำครับกำลังหาหมองนอนนะครับ ครับเดี๋ยวทารุ่นกันมื้ออื่นเช้านะครับ เบ็ดปอมกวนหลายไปเลยนะครับถือว่าทำเลงามครับหมายงามแห้งน้ำท่วมหญ้าขึ้นใหม่ๆนะครับ ทารุ่นกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บกู้เบ็ดปอมนะครับ หลังจากใส่ทิ้งไว้คืนหนึ่งครับ บรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮาครับ หกโมงเช้านะครับแต่ก็มีการครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ เมื่อคืนมีแต่ฟ้าห้องนะครับฝนบ่ตก ครับรุ่นกันครับ ปอมแหลกนะครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ ปอมนี่เหยื่อก็ยังคือเก่าครับ หลังนี้มีอาการดึงนะครับ รุ่นกันสิยูบยูนะครับ เหยื่อหล่อนครับ ดึงอยู่นะครับแต่บ่อยู่ หลังนี่ก็เหยื่อหล่อน คือเก่าครับ ห้อยหนูขุดกินนะครับ โอ้ ปอมหนึ่งผมใส่ไว้นี่เสียอู้เห็นแล้วครับพูนครับ อยู่ไกลพุ่นครับ ที่อยู่บ่อยู่ครับลากมาไกลป่านนี้ บ่อยู่ครับ อุ้ยลากมาแต่พุ่นพุ่นครับ ครับที่เห็นข้างหน้านี่บ่แม่นปลาเขานะครับเป็นปลาผือครับ ผือกำลังขึ้นนะครับ ผู้ชมบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นปลาเขาไปเหยียบเขาเขาเจ้านะครับ เป็นปลาผือนะครับ ดึงอยู่ครับแต่บ่อยู่ เบ็ดก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่เลยครับ ครับเนี่ยยังคือเก่าครับ นี่ครับหลังนี้มีอาการนะครับจม เอียนครับ เอียนใหญ่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ครับผม ตัวใหญ่นะครับ หลังนี่ปอมเสียนะครับ ไปใส่นอกจากนี้ โอ้พี่ครับ บ่อยู่ครับ น่าจะเป็นเอียนครับ หลุดนะครับ ไม้พุ่นเป็นตะลุ่นกลัวนะครับไม้นี่มีคน ใส่หลายคือกันครับ หลังนี่ปอมเสียคือกันครับ อยู่นอกพี่น้องเอ้ย อู้เรียบร้อยครับเอียนอีกแล้วครับ ถุงมือก็ขาดนะครับ อู้เอียนนี่ตัวงามใหญ่นะครับ ครับ อู้เอียนมีแต่บอกใหญ่ แขนหัวหอยตาย ครับผมแต้มสองเป็นเอียนนะครับ ครับเขามาหอดอีไม้นะครับโอ้ยางมาไก่เติบนะครับ เหงื่อแตกนะครับ ใครยังมีลมนะครับ แถวนี้เพิ่นปลูกมั่นไว้หมดแล้วนะครับ แต่ก่อนเพิ่นปลูกเขาครับบ่ได้ผลนะครับน้ำท่วม เพิ่นก็เลยปลูกมั่นไว้ครับ ครับเขามาหอดแล้วครับ หลังแหลกปลอมเสียเลยครับ ไปทางไหนนอครับ โอ้ที่ครับเขามาข้างในครับ อยู่บ่ล่ะ คือนิ่งนะครับ โอ้บ่อยู่ครับ โอ้ย ลากเขามาข้างในครับ กินบ่อยู่นะครับ ครับหลังเงียบครับ นี่เป็นแต่ใส่เงียกระปูจนครับ หลังนี่กระดึงนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยแต้มแรกปลาครับ กินเลิกนะครับ ดุนงามๆครับแต้มสามนะครับ นี่เป็นเอียนสองตัวครับปลาคอตัวหนึ่งนะครับ รุ่นกระต่อครับ นี่ครับ อูยูครับยู มึงครับ รุ่นกันไส้ไรนะครับดึงแห้งอยู่ครับ ครับพี่น้อง อุ้ยตัวงามเลยครับ ครับผม มาแล้วครับ ครับ ไม้นี่พอหนาผาดนะครับพองามแห้งครับ หลังนี้ เนี่ยน่าจะคือเก่านะครับ มันเป็นตอครับ เช็คเหยื่อนะครับ ครับเหยื่อยังคือเก่าครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม หลังนี้ดึงนะครับ ดึงค่อยๆครับ ดึงบ่แห้ง ดึงกระต่อครับ อุ้ยครับมีอาการเลยครับคุณ โอ้โตงามเลยครับ โอ้ ลงสวิงลงสวิง ครับผม กินเลิกนะครับ เดี๋ยวเก็บครับตัวงามเลยครับ ไม้งามนะครับไม้นี่ น้ำท่วมป่าผือใหม่ๆนะครับ หลังนี่ดึงนะครับ รุ่นกันที่ยูบยูนะครับ มาหย่อนแล้ววะตอนนี้ บ่อยู่ครับ เป็นเอียนนะครับ เป็นเอียนหน่อยนะครับ เอียนหน่อยเล่น เหยื่อก่อนครับ มีกระดึงนะครับ ลุ่นกันอยู่บ่อยู่นะครับ ใส่ละ อู้เอียนครับ อู้เดี๋ยวมาพัดนะครับ เดี๋ยวมาพัดมาออมใส่พักใส่นะครับ ครับผม ยังบ่ตายครับตัวนี้ กินเลิกพร้อม ครับเนี่ยยังคือเก่าครับ ป้อมนี่ก็ดึงไปทางใดล่ะพี่น้อง ครับเดี๋ยวหาก่อนครับปอมเสียครับ ไปทางใดนอกตอนนี้ ลากเขาไปบ่ไกลนะครับบ่อยู่นะครับ อู้นพุ่นครับลากเขาว่าพุ่นครับ อยู่บ่ครับ อู้อยู่ครับ ครับพี่น้อง อุ้ยใส่เดียวกันรุ่นงามครับรุ่นรุ่นกำหัดนะครับ เหยื่อยังคือเก่า คือดึงกลับมา อืมเอียนนะครับ หลังนี้มีอาการครับ ลุ้นกันนะครับ สิอยู่บ่อยู่ อยู่บ่ล่ะ อยู่ครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับ โอ้กินเลิกนะครับเหยื่อหัวหอย โอ้หมานครับ เบ็ดปอมทำงานดีครับ ลุ้นกันต่อครับ ปอมนี่ก็ดึงนะครับ ลุ้นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ โอ้บ่อยู่ครับ ลากเข้าไปซื่อๆครับ หลังนี้ก็อยู่ซื่อครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม ลากเข้ามาข้างในครับ โอ้บ่อยู่นะครับ เหยื่อยังคือเก่านะครับ คือบ่เห็นสายแล้วครับ เป็นเอียนดึงเนี่ย เหมือนนะครับ หมดแล้วครับเบ็ด ครับพี่น้องก็เก็บเบ็ดปอมมาเรียบร้อยนะครับ มือ ขึ้นนะครับผม เมื่อวาน ผมเสียบเบ็ดแล้วคำนะครับ ผมยางมา ได้เห็ดเพาะฝ่ายมูหนึ่งอยู่นี่นะครับได้ถ้วยหนึ่งครับเดี๋ยวที่ยางหาต่อนะครับเห็ดเพาะออกนะครับอ่อนๆเลยครับเห็ดเพาะฝ่าย ครับผลงานของเสานี่ นะครับก็ถือว่าหมานนะครับ ได้เอียนใหญ่มาสามตัวครับ แล้วก็ปลาคอนะครับสี่ห้าตัว พ่านโค ขี่ข้านครับพ่านโคบอแลนไปน้ำเลยนอนเฝ้ารถ ขี่ข้านวะลูก ถือ ถือว่ายางไก่แห้งครับมือนี้ ประมาณหนาสี สี่โลเลยครับ เพราะว่าปกตินี่ผมเก็บเบ็ดข้าวเดียวนะครับทีนี้เก็บเบ็ดตั้งแต่ หกโมงครึ่งนะครับ เข้าไปเกือบ โมงครึ่งเลยครับ ครับผม ก็ถือว่าอากาศบ่ฮ้อนปานใดนะครับ พ่อได้พัด ครับ ครับถ้าเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากกันแน่ด้วยครับหาอยู่หากินทิศล่าสีสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอ้ยเมื่อยอีหลีครับ เว้าเว้าแทบสิบ่ออกนะครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ออกคักออกแน่ครับเห็ดเพาะ เห็ดเพาะฝ่ายครับ โอ้ยบึงหน่วย พี่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เฒ่าครับ พี่ ครับนี่คือผลงานนะครับ ของเสานี้นะครับ ปลาคอหาแต้มนะครับหาโตแล้วก็เอียนสามครับ หมานหอดเห็ดเพาะนะครับ